สวัสดีค่ะ วันนี้แพทอยู่ที่มาเที่ยวซุปเปอร์เกาหลี มาดูซิว่ามีอะไรขายมั่ง มันเป็นมาม่า ดูก่อน คนเยอะ นี่มาม่าแบบนี้ ดูก่อน ไม่ใช่ เดี๋ยวดู นี่ไง นี่ร้านนี้ก็มีขาย เยอะแยะเลย นี่แบบนี้ ใช่ไหม ใช่กิมจีไหม ซีฟู้ด อันนี้ไม่ใช่ ซูชิ ไม่ใช่ ไม่ใช่
ลองด้วยก็ลอง เนี่ยกิมจิ
จำหาก่อน
เอาไปเลยเรียลกิมจิอ่ะ
เรียวกิมชีนี่หรือเปล่า เนี่ยเหรอ จำไม่ได้อ่ะ
สั่งได้ อะไรต่อ
นี่ไง
อ่าน
ที่รัก นี่ไง
สองร้อยเหรอ
เออ นี่เยอะแยะเลย
ไม่ร้อนเหรอ
ฮะ
ไม่ฮอต
นี่เยอะแยะเลยเนี่ย แบบนี่ซื้อแบบไหนมา แบบนี้มั้ง ใช่แบบนี้แหละ
มันซื้อไอ้
แบบนี้มาด้วย
มิโซะ
โซ่ โอเค
ไปซื้อมิโซะอะไร
เดินเล่นตรงนู้น นี่เยอะแยะเลย <laughs> สี่บาท on sale ด้วย on sale ด้วย สี่บาทเก้าเก้า โอ้ยนี่ก็ไม่ต้องนี่ละโอ้ขาปู รัก ขาปู เราจะซื้ออะไรอีกนะ มีมาม่าเกาหลีมาตั้งใจจะมาซื้อมาม่าเกาหลี โอ้ นี่ปลา นี่ปลาหมึก อันนี้หกบาท อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ก็ปลาหมึกอันนี้สควิด ปลาหมึก ไม่มีปลาไข่เนาะ โอ้ดูปลาสดๆทั้งนั้นเลย กุ้ง อันนี้หอย อันนี้เนื้อ เนื้อ เนื้อสไลด์ เอาไปทำไอ้นี่กิน ชาบู โอ้ มาดูนี่ดีกว่า น่ากิน นี่ โหปลาดิบ กี่บาทนี่สี่สิบห้าบาท สี่สิบห้า ถาดหนึ่งนะสี่สิบห้านี่สิบเก้าอันนี้สิบเก้าเหรียญ อันนี้สี่สิบห้าเหรียญเควิน เนี่ย
What?
อันนี้สี่สิบห้าเหรียญ
Forty-five dollars?
เออเป็นไฟ
ทำไมมัน expensive มากอะ
นี่ไง นี่ไง มีไข่ปลาที่แม่ชอบกินด้วยแบบเนี้ยสิบบาท ไข่ปลา นี่ก็มีเนี่ย อันนี้ไข่ปลาอะไรเคเว่นเนี่ย อ่านว่าอะไร
Kubika? <laughs>
โทบิก้า ไม่เหรอครับโทบิ โก้ โทบิโก้เหรอ
Wait, wait, wait. อันนี้ไม่ใช่ salmon เหรอ
นี่ไง อันนี้แซลมอน อันนี้แซลมอน
Salmon. Salmon egg.
อันนี้สารพัดไข่
มันอะไรอ่ะ
ฮะ
เนี่ย salmon อะไร
ไข่ปลาไง
เออ
ไข่ปลาแซลมอน อันนี้เนื้อ อันนี้เนื้อ เนื้อเกาหลีแพง อันนี้อะไรมันนะเคเว่นน่ากินนะนี่ pork belly
น่ากิน
แพงนะนี่
Pork belly.
เออ แต่มันหนังมันหนามากเลยนะ เนาะทำไมเป็น มันเป็นหมูแบบ ไม่รู้เจี๊ยบเจี๊ยบเขาก็เดินของเขาไปเกลืออยู่นี่หางวัวไปทำซุปโอ้แพงยี่ห้ายี่หกเหรียญแล้วนี่หางวัวเนี่ย
U S D A choice.
โอ้ ของร้านเนี้ย
น้อย
แพงทุกอย่างอ่ะ
Mom.
ฮะ
U S D A choice.
เออ อันนี้อะไรอ่ะ เอาไหมเคเว่นเอาอิ่มละเดี๋ยวอันนี้อะไรไก่อันนี้เป็นไก่ไม่มีอะไรละ ไปดูวะ ดูขนมไหม ดูขนมเกาหลีไหม นี่เนี่ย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 กระเทียมดองเนี่ยอร่อย
หนาว
กระเทียมดองเกาหลีเนี่ยอร่อย กระเทียมดองกับ นี่ปลานี่ก็อร่อยอะเนี่ย เนี่ย
อะไรอ่ะ
ปลาหวานอะ มันทอดกินอะมันออกหวานหวานอะไม่รู้ปลาอะไร
Seasoning file
เออเนี่ยอร่อย ทางนี้ มาดูนี่ พาเพื่อนๆมาดูนี่ อันนี้เอาไปห่อเกี๊ยว ท่าทางจะอร่อยนะ ถ้าเอาไปห่อเนาะเขาไปทำเกี๊ยวไง เกี๊ยวที่มันมีน้ำอ่ะ
Dumpling wrapper
ฮะ
นั่น dumpling wrapper กัน
ไป
หนาว
หนาว อันนี้คืออะไรเคเว่นเนี่ย
Um,
ข้าวปั้นเหรอ
looks like sushi.
อืม นี่ไส้กรอกแบบนี้เคยซื้อไปกิน อร่อย ไส้กรอกญี่ปุ่นเนี่ยอร่อยนะ เหมือนบ้านเราอ่ะ ไม่เค็มมาก อันนี้ก็นี่ก็ ขนมญี่ปุ่นเยอะแยะเลย
ขนม
เนี่ยดูมีขนมญี่ปุ่น เยอะแยะ จะเอาขนมอะไร
ขนมคุกกี้
ขนมญี่ปุ่น มันมีอะไรไม่ชอบดูขนม แม่ไม่ใช่ชอบ ชอบดูอาหาร
ไม่ใช่ขนม
แม่ชอบดูอาหาร
ขนมไม่ใช่อาหารเนาะ
พ่อเจี๊ยบไปไหนไม่รู้
นั่นน่ะ
ฮะ อ๋อ
ไหน
หม้อกระทะเกาหลีนี่ไม่มีละ ที่รัก อันนี้ถ้วย อันนี้ตะเกียบ ตะเกียบเกาหลีเหรอ
Metal.
มันเป็นอย่างนี้แล้วไปกินยังไงมันเลื่อน เลื่อนเลื่อนได้อะไรปะ
เบียร์
ได้เบียร์ดูก่อน
เบียร์เยอรมัน
ไม่เอาเบียร์เกาหลีเหรอ เออ ไม่เอาเบียร์ญี่ปุ่นเหรอ
เบียร์เยอรมัน
ไปดูก่อน ดู โอ้เนี่ยเตาสารพัดเตาเลย เอาไปปิ้ง หมู สามเก้าเหรียญ ไปปิ้ง สารพัดปิ้งได้ วิ่งได้ ไปดูเครื่องดื่ม นี่แอลกอฮอล์อยู่นี่ เบียร์ เบียร์ ก็ไม่มีเบียร์อะไรเนาะ ไหนอะเบียร์นี่อะ ชาฉีอะไรเนี่ยนี่เบียร์ นี่เบียร์ญี่ปุ่น
อืม ไหนญี่ปุ่น
นี่ไง เจ็ดบาท นี่นะเบียร์ญี่ปุ่น
นี่ก็ใช่ อันนี้ก็ใช่ญี่ปุ่น นี่ก็ญี่ปุ่น
นี่ก็ญี่ปุ่น นี่ก็เบียร์ญี่ปุ่น เป็นไง โอ้ นี่ขวดเบ้อเร่อเลย ขวดเย็น
นั่น
อันนั้นอะไรอ่ะ
เออเยอรมัน
โอ้
เออกินนั่นหัวบอสที่เกิดน้องมาก
ขวดละสี่เหรียญ ใหญ่มาก ถ้าใครจะไปกินด้วย ขวดขนาดนั้น ไม่มีเบียร์
เหมือนเมืองไทยไง
ไม่มีเบียร์ดำบ้างเหรอ แป๊ก เบียร์นี่ไงที่รักอยากชิมอันเนี้ย
เบียร์ดำก็กินเนสไงเคยกินกินเนสอ่ะจำได้ไหม
เคยกินแล้วแต่ไม่ค่อยโอนะ อันนี้โอไหม
ลองดูดิ
มันมีเป็นขวดไหมเนี่ย
สปอร์ก็มี
แบ็คเบียร์
มีแต่ขวดใหญ่อะ
แบ็ค ไม่มี นั่นปะไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่
มีแต่ขวดใหญ่
แบ็ค เอากระป๋องนี่แหละ ชิมดูเฉยๆเอานี้ไปชิมดู นี่ เอานี่ไปชิม ป๋องนึง นี่ก็ไม่มีละ ไหนว่าขวดใหญ่ อ๋อ พรีเมียม ไม่เอาก็เป็นกระป๋องแหละ ชิมดูเฉยๆมันไม่มีเป็นในนี่นี่
ไม่มี six pack
เออ ไม่มีซิกแพค ไม่มีซิก อันนี้ก็เป็นเครื่องดื่ม นี่ก็เป็นน้ำ ซื้อเบียร์เยอรมันที่นี่จะ โอ้ มาดูขนมเนี่ย สารพัดเลยขนมญี่ปุ่น เยอะแยะไปหมด กินไม่เป็นอ่ะ นี่ขนมญี่ปุ่น
Twenty seven เนาะ
ขนมญี่ปุ่น นี่แล้วขนมญี่ปุ่น นี่ นี่น่ากิน เออ นี่เป็นไงขนมญี่ปุ่น ขนมญี่ปุ่น นี่ขนมญี่ปุ่น นี่มันกำลังร้อนๆเลย คืออะไรอ่ะ กินไม่เป็น เฮ้ย ปะไม่มีอะไรละ ไปไหนละจ้ะ ไม่มีอะไรละ นี่ก็เป็นซูชิ ฮะ
อ่ะสแกนอันนี้เหรอ
หอย เนี่ยหอยวันนั้นก็เป็นของในนั้น เสร็จยังกลับยัง
ไปละ
ปะ เสร็จแล้วก็กลับ ไปแผนกผักดีกว่าไหมจะเผื่อได้ผักมีผักอะไรที่จะใช้
ฝั่งนู้นดีกว่าเดิน
เนาะ ไปดูผักหน่อย ไปดูผักหน่อย เผื่อจะได้มีผักอะไร ที่อยากได้
我买那个多少钱啊？
เนาะ อันนี้ก็พวกเป็นพวกเบียร์ไอ้พวกไวน์ พวกไวน์พวกถั่ว ถั่ว
หัว บีน ได้
ไม่เอาไม่ไอ้นี่ละ ถั่วที่นี่ก็แพง ถั่วเหรอ น้ำมันหอย ติมไหมติมโอ้ย อันนี้ไอติม red bean
ไหน
เนี่ยไอติม
Red bean.
อ้วนอ่ะกินก็เดี๋ยวแม่ไปดูผัก รอนี่ก็ได้เดี๋ยวไปดูผักแป๊บนึง ผักผลไม้
Great night.
อันนี้ก็ ถูกกว่านะ red onion แปดสิบเก้าเซน
White onion, red onion.
เอาอัน นี้มาเอาถุงมาใส่หน่อยมันถูกกว่าที่นั่นหน่อย ที่นั่นมัน เก้าสิบเก้าเซนอ่ะคลี่ถุงซะดุ เอาซะ
เอาแค่อันหนึงเหรอ
เอาสองหัว แม่จะเอาไปใส่ ใส่ยำ
Red onion, brown.
เออใส่ แล้วก็ หก เอออันนี้นะ สองบาทเอง อันนี้สองเหรียญอันนี้ก็ถูกแล้วนี่ นี่ไปเอามาจากไหนนี่ อ๋อนู่นไง แตงกวา กวานี่ก็ไม่แพงเนาะถูกกว่าบ้านเรา สามบาทก็โอเคอยู่
เอาอะไรอีก
เอาแตงกวานี่ไป สองสามบาท
อะไรอีกปะ
เอานี่ เอานี่ เอาพริก พริกนี่ก็ไป เอาไว้ตำ สามเหรียญ เอา เอาถุงละสองบาทก็พอมั้ง มีถุงละสองเหรียญไหม สามเหรียญ
สามเหรียญหมด Really tiny.
งั้นเอาถุงนี้ เคเว่น
ไหน What?
ถุงนี้ไป มะระนี่ มะระ
อะไรอีกปะ
มะระนี่ไม่ค่อยได้กินนะมะระนี่ ถั่ว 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 นี่ไง ซอยบีนสปูน ถั่วเนี่ย ถั่วเนี่ย ถั่วเหลืองอะ ถั่วเหลืองอะ นี่น่าเป็นถั่วเหลือง เทียมมีแล้วไม่ต้องใช้ เดี๋ยวดูก่อนแม่ดูก่อน อันนี้ นี่มะเขือเทศอย่างนี้แพงมากเลยนะ ไม่รู้อร่อยหรือเปล่า อันนี้คืออะไรเนี่ย ไม่รู้จัก
Um,
อ๋อ เฟสจินเจอร์
no, มัน ten dollars อะ
เนี่ย จินเส้น จิงเส้น จิงเส้น เฟรช จิงเส้น จิงเส้นคืออะไร คือรากไม้อะไร ไม่รู้จัก
ว่ามัน expensive มาก
เออ เอาส้มไปกินไหมอะที่รัก กี่บาทนะดูราคาดิ ไม่ใช่ อันนั้นเป็นลัง
ไหนอะ
ห้าบาทนะ ห้าบาทเก้าเก้า อันนี้เจ็ดบาท ดูส้ม ส้ม เนี่ยส้มอ่ะ มันจะเปรี้ยวหรือมันจะหวานก็ไม่รู้ เอาไปชิมดูแล้วกัน ไม่รู้ เป็นไง ก็
เศร้า
ไม่เอา อันนี้ไม่เอา อันนี้คืออะไร
มันอะไรอะ
แลนเดส แลนดิส แลนดิส ฮูช คือต้นแลนดิสไง แล้วเอาไปปลูกเอาเหรอ
ไหน
เอ๊ะ
Yeah,
ใช่ไหม
fresh มากเลย
เอาไปปลูกเอาหรือเอาไปกินนะ ไม่เข้าใจงง
เอาปู
คือขายทั้งต้นนี่คือไง ให้เราเอาไปกินหรือเอาไปปลูกวะ คุณเรางง
น่าจะกินหมด
ฮะ
กินหมดได้
เออ แม่ก็งงแล้วแม่ ไม่เคย ดูผัก ดูมะเขือ ดูนี่ โอ้ นี่ไง นี่แม่ชอบกิน ต้นไอเนี้ยแม่ชอบกิน
เล็กมากเลย
ต้นอะไร อ๋อ ไม่ใช่
เลย
ไม่ใช่ ต้นอะไรก็ไม่รู้ ต้นกระเทียมอ่ะ ต้นกระเทียมนะ ต้นอะไร เดินไป ไม่รู้จัก อุ้ยอันนี้ถูกกว่าอีกอะเคเว่น ไปเอาพี่อันนั้นมาคืนเอานี่ไปกิน
Huh?
อันนี้ถูกกว่า อันนี้บาทกว่าเองอะ
Around.
เอานั้นเอามาเก็บเอาพริกนั้นมาเก็บ เอานี่ดีกว่า นี่ถูกกว่าเว้ยเพื่อนๆ แพทก็ชอบของถูก บาทห้าเก้า บาทสี่สิบ เอาบาทสี่สิบแล้วกัน Onion อัน green onion สี่สิบเก้า เอาคืนยัง
Yeah.
Cabernet green cabernet สามเก้า โอ้ อันนี้ ก็ถูกกว่า green cabernet นะ แล้วก็ไปสักหัวนึง หัวเล็กๆ กินไม่ได้เยอะ cabernet นี่ชอบกิน แล้วนี่อะไรอะ อันนี้ถูก ผัก อันนี้ต้นหอม ต้นหอมใบ ไอเนี้ยเนี่ยเนี่ย อันเนี้ย อันเนี้ยเขาไปทำ เห็นเขาไปทำกินต้มจงต้มจืดกินอยู่นะ แต่แพททำกินไม่เป็นอะ รู้เขาทำยังไง อันนี้หน่อไม้อะ อันนี้หน่อไม้ญี่ปุ่นเหรอ หน่อไม้อะไร ไม่รู้
Yeah.
ไม่มีละ อันนี้ก็ไปแล้วไม่มีละ ไปดู พาเพื่อนๆมาดูปลาหมึก โอ้ ดูปลาหมึก ตัวใหญ่มากเลยปลาหมึก หมึกญี่ปุ่น ใหญ่มาก ไม่มีอะไรละ นี่ก็มี ไป กลับเสร็จละ ชัวร์ มีผัก ได้ผักไปหน่อยหนึ่ง ถูกกว่าบ้านเรา แต่บ้านเราแพง ฮะ ไม่พอ แถวบ้านเราจะแพงกว่า ไหนมีมะละกอ ไม่มีมะละกอนะ นี่มีมะละกอเหรอ นี่ไม่มี นู่นอะสาเก เนี่ยสาเก เนี่ยสาเกญี่ปุ่น สาเกญี่ปุ่น ไป สามีไปนู่นละ สามีบอกว่า รอนานละ มัวแต่ทำวิดีโออยู่ <laughs> คุณแพทก็มัวแต่ทำวิดีโออยู่ มันน่ากินนะละอันเนี้ย ฟูจิเนี่ยมันลูกเบ้อเร่อเลยอะนี่กี่บาทเนี่ย เอาแอปเปิ้ลไปกิน
กินไลม์ลูก
เหรอเออเอาไปไปไป อ่ะพอละ
ขอเปล่า
ไม่เอาละพอละส้มได้ส้มละ พ่อเจี๊ยบ in line ละไหนอะพ่อเจี๊ยบอะ อ๋อนู่นนะเดี๋ยว เดี๋ยวมาแป๊บนึง ห้าบาทฟูจิ เอานี่วิ่งไป แอปเปิ้ล ไป วิ่งไปลูกวิ่งไป <laughs> สามี นำหน้าไปแล้วนะนะมาช้อปปิ้งกับ ผู้ชายก็ต้องเงี้ยนะ <laughs> วิ่งริ้วริ้วริ้วไปแล้วเมียยังเดินถ่ายวิดีโออยู่เลย นี่มาเคาน์เตอร์แล้ว โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่นะจ๊ะเพื่อนๆ บ๊ายบายจ่ายตังก่อน